เฮ้ยประธานตัดผมเหรอ นี่เราไม่ได้เจอกันนานจนไม่รู้ว่าประธานตัดผมเหรอ ฮะ ตัดผมตอนไหนอะ เหรอ โอ้ย สวยเชียว เดี๋ยวหนูขอไปหวีผมก่อน ไปหวีผมไป เออเออเออ ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
นะคะ ทุกครั้ง
แข่งขันกีฬาสีนะคะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ นักกีฬาอาวุโส ธงกีฬาสีตรง โอ้โห เสียงยังดีไม่มีตกเลยเหมือนเมื่อวานเลยค่ะในขอตัวแทนสีหน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็วใครเป็นมือดีของสีมาเร็ว อ่ะ
ขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ
เร็ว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 มาตัวแทน